วันนี้จะพามาดูบรรยากาศคริสต์มาสที่ซิดนีย์ออสเตรเลียกันนะคะ ในช่วงธันวาคมของทุกปีก็จะมีตลาดคริสต์มาสให้เดินกัน จุดที่ทุกคนต้องรวมตัวไปถ่ายรูปกันก็คือต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดของซิดนีย์อยู่ที่มาร์ตินเพลส ในบริเวณนั้นก็จะมีตลาดขายขนมของหวานผลไม้ต่างๆ บางทีก็มีให้ชิมฟรีกันด้วยนะคะ ร้านที่เราชอบที่สุดมาทุกครั้งต้องซื้อก็คือร้านมาการอง เขามีรสชาติให้เลือกเยอะมาก วันที่ไปเดินมาซื้อมา สิบแปด ชิ้นเลยนะคะ ซื้อมาฝากเพื่อนด้วย จ่ายไปประมาณ หกสิบ เหรียญนะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ พันสี่ร้อย บาท นอกจากการเดินตลาดคริสต์มาสแล้วที่คนออสซี่ชอบทำกันในช่วงเดือนธันวาคม
สิ่ง
ก็คือการแต่งไฟสวยๆในบริเวณบ้านถึงขั้นมีการจัดประกวดการตกแต่งไฟในทุกๆ
เขา
ปี ก็มีการแชร์แผนที่ใน Google Map ให้ทุกคนตามไปถ่ายรูปสวยๆกันได้ตามไปถ่ายรูปกันมา
เราก็
สองสาม ที่มาแชร์ให้ดูกันนะคะ แต่ละบ้านก็แต่งไฟได้น่ารักมาก นับถือในความลงทุนของเขาเลย เขาตกแต่งกันถึงสิ้นปีเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูกัน ลอง Google หาที่ใกล้บ้านไปถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียค่ะ